มาดูซิว่า แชมป์ประเทศไทยกับแชมป์ภาคอีสาน
ใช่
ใครจะโดนลูบคมครับที่สนามกมลาไสยเขาบอกว่าสนามปราบเซียน เซียนเล็กเซียนน้อยเซียนใหญ่ นะครับพอมาเจอสนามกมลาไสยนี่บอกว่าหนาวหนาวร้อนร้อนเหมือนกันครับอาจารย์ครับ
โอ้ ก็กิน
ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะครับเฮโลสารพาครับพ่อแม่ให้มามีเท่าไหร่ใส่กันหมดหน้าตักเลยทีเดียวออกมาไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่าไหร่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวผมถือว่าเที่ยวนี้ประเภทยาวใหญ่แล้วก็ใหญ่ยาวเทพนรสิงห์ 88เจอกับเจ้าย่ามณีนาวาเอาละเว้ยเอาละวะตอนนี้ใส่กันมาไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
บาทที่ว่าเที่ยวนี้จะสามารถเอาคะแนนคืนได้หรือไม่สายงานของเจ้ายามณีนาวาจากอุดรธานีกับพยัคฆ์ไร้สิงห์พยัคฆ์ไร้มีวันตายจากเทพนรสิงห์ 88 ตักโกตักกูตักโกตักกี้ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างทะยานเข้าสู่เส้นชัยเข้าเกียร์หนึ่งกระชากเกียร์สองเข้าเกียร์สามหลุดไปเกียร์สี่ออโต้เกียร์ห้าหกเกียร์หกเกียร์เจ็ดเกียร์แปดยังไม่สนใจตอนนี้ยังดูออกบอกไม่ถูกครับเหลือ100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายจะเป็นอย่างไรกันละวะ
เอาละครับพี่น้องต้องจับตาดูเทพนรสิงห์เดชครับเจ้าอย่างไม่ได้ว่าโอ้โหตอนนี้ขู่กินตอนนี้หัวต่อหัวแต่ตอนขายใจดีจริงๆไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบโอ้โหนรสิงห์ผมย้ำเทพนรสิงห์ผมย้ำเจอเจ้าอย่างนี้สุดท้ายก็
พรวด
รวดเข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน 55 ฝีพาย เที่ยวเปลี่ยนร่องน้ำระหว่างเรือเทพนรสิงห์ 88 ร่องน้ำแดงกับเรือเจ้าย่ามณีนาวา ร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเทพนรสิงห์ 88 เป็นฝ่ายชนะค่ะ